รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกัน ปตทแข็งแรง ร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เนื่องจากในพื้นที่มีผู้ประกอบการหอยแมลงภู่จำนวนมากทำให้เหลือตัวเปลือกเนี่ยวันหนึ่งหลายตัน จึงเป็นที่มาของการ เริ่มไปศึกษาดูงานนะครับจากจากพื้นที่ที่เขามีการแก้ปัญหาแบบนี้เรื่องขยะแบบนี้ จนตกผลึกมาเป็นการทำเป็นดินพร้อมปลูกสูตรดินเปลือกหอย ก็คือนำเปลือกหอยมาตาก แล้วก็นำเปลือกหอยมาบดไปผสมกับส่วนผสมหลาย ๆ อย่างนะครับเพื่อนำสูตรตัวเนี้ยไปผลิตขาย แล้วก็จะเป็นรายได้กระจายสู่สมาชิกในชุมชน เราส่งเสริมเรื่องการนำดินพร้อมปลูกตัวเนี้ยไปใช้ที่สวนสาธารณะทำให้ที่สวนสาธารณะเต็มไปด้วยผักปลอดสารเป็นคลังอาหารชุมชนครับอย่างที่ในหลวงท่านว่าไว้ครับไม่ว่าเราจะเกิดวิกฤตอะไร ตรงนี้ก็จะยังอยู่เราจะมีอาหารปลอดภัย เราจะมีรายได้จากดินเปลือกหอย มีความรักความสามัคคีทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในชุมชนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการที่เป็น M Magazine on Air ค่ะ รายการของเรานะคะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทางททบห้าทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะฮีโร่หลายๆคนเกิดในชุมชนเกิดในบ้านแน่นอนที่สุดนะคะการเป็นฮีโร่ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน วันนี้ ซี พี เอฟ ก็ถือได้ว่าเป็นบริษัทชั้นนำนะคะที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศไทยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอต่อเนื่องฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยทีเดียวนะคะสัปดาห์นี้เราเริ่มต้นเปิดรายการเราจะหยิบเรื่องฮีโร่เนี่ยแหละค่ะมาฝากคุณผู้ชมนะคะวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าไม่ใช่ฮีโร่ในหนังแต่เป็นฮีโร่ในชีวิตจริงไปติดตามชมเรื่องราวดีๆของ ซี พี เอฟ กันเลยค่ะ
มีใครเจ็บไม่เยอะ เจ็บไม่เยอะเดินขึ้นรถได้เดินขึ้นเลยครับ
พอดีเตรียมเลิกงานได้เดินออกไปข้างหน้าโรงงาน แล้วก็เห็นรถบัส รับส่งพนักงานนะครับ เกิดยางแตกเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำมีน้องๆแล้วก็พี่ๆไปโบกรถให้เขาจอดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ อุปกรณ์เอาบันไดเอาอะไรมาครับ ก็คือว่าช่วยคน จากในรถ ออกมาให้ให้ได้
น้ำมันมันมันไหลออกมาจากถังพี่ก็กลัวมันเกิดประกายไฟระเบิดทำการเป็นทีมแข่งกับเวลา
เขาก็จะกรี๊ดเหมือนไอ้เราก็ขอให้ช่วย เราก็พยายามดึงขึ้นมาได้ทีละคนนะครับ
เราเคลียร์คนออกมาจากในรถเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครติดอยู่ในรถเลย
ทาง โรงงานนะคะอนุญาตให้เปิดเลนเส้นทางเพื่อให้วิ่งเข้าไปในพื้นที่หน้าบริษัทจึงทำให้เกิดการสภาพคล่องทางผู้ใหญ่บ้านตำรวจเขาได้มีการขอบคุณเรานะณณณวันที่เกิดเหตุเราทำดีด้วยหัวใจไม่หวังสิ่งตอบแทนมันเป็นความภูมิใจมากๆของทุกคนรวมทั้งพี่ที่จะเกษียณแล้ว
ได้ยินเสียงขอบคุณจากผู้ประสบภัยครับ รู้สึกดีครับ
สวนเปรมประชาวนารักษ์แลนด์มาร์คสีเขียวแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพเขตหลักสี่เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสวนนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและคนในชุมชนเพื่อสืบสานพระราชปณิธานด้านการพัฒนาสายน้ำฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยเปลี่ยนพื้นที่ที่รกร้างให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง ภายในสวนเปรมประชาวนารักษ์มีทั้งโซนพักผ่อนพื้นที่ออกกำลังกายและอาคารนิทรรศการชลวิถีธีรพัฒน์ที่พาเราไปรู้จักกับพระราชดำรัสด้านการพัฒนาแหล่งน้ำการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและแนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของน้ำและธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกคน ภายในอาคารนิทรรศการชลวิถีธีรพัฒน์แบ่งออกเป็นสามห้องหลักห้องที่หนึ่งชลวัฒน์วิถีนำเรื่องวัฏจักรของสายน้ำที่เชื่อมโยงกับชีวิตมนุษยชาติและชวนให้เราตั้งคำถามกับการใช้ทรัพยากรน้ำในทุกๆวันห้องที่สองชลธีราชทัศน์ถ่ายทอดมุมมองอันกว้างไกลของพระมหากษัตริย์ที่ทรงบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการดูแลสายน้ำเพื่อลดความทุกข์ยากของประชาชนชาวไทยห้องที่สามชลวิวัฒน์เพื่อประชา นำเสนอผลสำเร็จของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและคูคลอง ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวม สิบ โครงการสำคัญ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ตลอดช่วง เก้า ปีแห่งการครองราชย์นอกจากนี้ สวนเปรมประชาวนารักษ์ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกิจกรรมต่างๆ จะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนรูปแบบไปในแต่ละช่วง สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆได้ทางออนไลน์ของสวนเปรมประชาวนารักษ์ สวนเปรมประชาวนารักษ์เปิดให้บริการทุกวัน เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และอาคารนิทรรศการชลวิถีธีรพัฒน์เปิดให้บริการช่วงวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ปตท.แข็งแรง ร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ซี พี Mission to Space
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ซี พี Mission to Space
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปสัมภาษณ์นะคะคุณหมอจิดาภาสุนทรธนากุลเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีที่จะมาร่วมพูดคุยในประเด็นภารกิจสำคัญในการสนับสนุนและขับเคลื่อนงานของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยทั้งในด้านการบูรณาการนโยบายของกระทรวงและการลงพื้นที่ติดตามภารกิจต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดและเป็นรูปธรรมไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะบทบาทของผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างฝ่ายนโยบายกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้การทำงานเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม หมอจิดาภาสุนทรธนากุล ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายทรงศักดิ์ทองศรีที่มีส่วนในการสนับสนุนภารกิจของท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งการติดตามงาน ประสานโครงการพัฒนา และผลักดันนโยบายให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง
สำหรับบทบาทหน้าที่ของเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะตัวดิฉันเองก็มีหน้าที่หลักโดยเราจะเป็นผู้ประสานงานในทุกด้านระหว่างท่านรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพรวมถึงการติดตามนโยบายการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาในพื้นที่แล้วก็ตลอดจนการสื่อสารนโยบายของรัฐบาลให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจค่ะ ตามที่ดิฉันได้ติดตามท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่ก็พบว่าปัญหาตามบทบาทภารกิจของท่านรัฐมนตรีท่านมทสองเนี่ยก็กำกับดูแลในส่วนของเรื่องแรกก็คือเรื่องของกรมที่ดินนะคะกรมที่ดินเนี่ยปัจจุบันเรายังพบว่าประชาชนเนี่ยเรื่องของที่ดินเนี่ยยังขาดเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยดังนี้เราก็จะมีนโยบายเรื่องการสำรวจที่ดินแล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์ที่ถูกกฎหมายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหกสิบเก้าจังหวัดทั่วประเทศไทยรวมถึงพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ ท่านมทสองเองก็ดูแลกำกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะเรื่องของการประสานงานกับผู้บริหารท้องถิ่นนะคะอบทตั้งแต่ระดับอบจ เทศบาลนะคะแล้วก็อบตเนี่ยเราก็ได้มีการประสานงานกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการนำนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติซึ่งตัวดิฉันเองกับทางท่านรัฐมนตรีเราก็ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยเราก็ได้รับฟังปัญหาจากผู้นำท้องถิ่นว่ามีอะไรที่เราจะมาปรับเพื่อให้การบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเช่นตอนนี้นะคะทางกระทรวงมหาดไทยเองนำโดยท่านมทสองแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเราก็ได้ปรับระเบียบหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่นเรื่องของการบริหารบุคคลนะคะเพื่อให้เอื้อให้การ บริหารจัดการบุคคลเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะเรื่องของการสอบบรรจุข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราจะรวมศูนย์อำนาจมาที่ส่วนกลางแต่ปัจจุบันนี้เรากำลังแก้ไขให้ท่านสามารถสอบบรรจุบุคลากรท้องถิ่นหรือข้าราชการท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆได้นะคะรวมถึงเร็วๆนี้ค่ะหลายๆคนก็อาจจะทราบนะคะเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติของผู้บริหารท้องถิ่นนะคะเรื่องของการกำหนดช่วงอายุแต่เดิมเรากำหนดที่สามสิบห้าปีแต่ตอนนี้เราได้ปรับอายุนะคะก็คือยี่สิบห้าปีขึ้นไปเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะคะที่มีความรู้ความสามารถได้มาบริหารราชการท้องถิ่นค่ะ สำหรับทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านดร.ทรงศักดิ์ทองศรีเองก็ได้รับนโยบายนี้มานะคะเราก็มีเรื่องที่เราจะต้องเร่งดำเนินการเร่งด่วนอย่างที่ฉันกล่าวตอนแรกก็จากการลงพื้นที่นะคะเรื่องของปัญหาเอกสารสิทธิที่ดินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กำหนดให้กรมที่ดินเนี่ยได้ออกสำรวจแล้วก็ออกเอกสารสิทธิที่ดินในพื้นที่หกสิบเก้าจังหวัดแล้วก็สามชายแดนภาคใต้อีกประเด็นหนึ่งค่ะนอกจากเรื่องของที่ดินแล้วเรื่องของน้ำนะคะเราก็เร่งสำรวจพื้นที่อำเภอไหนที่ยังไม่มีประปาภูมิภาคเราก็เร่งแก้ไขปัญหานะคะก็ประสานงานทักกันให้ประชาชนมีน้ำกินน้ำใช้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าหัวใจหลักของกระทรวงมหาดไทยเราเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนค่ะเราอยากให้พี่น้องประชาชนนะคะอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ภายหลังสิ้นสุดการรับสมัครสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ปรากฏข่าวจำนวนมากว่ามีผู้แอบอ้างเรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมถึงการติวและการขายข้อสอบเพื่อให้ผู้สมัครสอบแข่งขันเป็นผู้สอบได้นั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีการประชุมหารือร่วมกันกับภาคีเครือข่ายต่างๆหกหน่วยงานหลังจากการประชุมหารือได้มีการกำหนดมาตรการในการป้องกันต่อต้านและปราบปรามการทุจริตการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายการป้องกันต่อต้านและปราบปรามการทุจริตการสอบแข่งขันประกอบด้วย สธ กสท สนง ปปช สนง ปปท และบก ปปป เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและจะทำ เอ็ม โอ ยู เพิ่มเติมอีก สอง หน่วยงาน คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สนง ปปง เพื่อบูรณาการป้องกัน ต่อต้าน และปราบปรามการทุจริต โดยภาคีเครือข่ายทั้ง เจ็ด องค์กร จะเข้าไปสังเกตการณ์การจัดสอบของมหาวิทยาลัยในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มจนแล้วเสร็จ สอง กำหนดเงื่อนไขในสัญญาจ้างว่าหากมหาวิทยาลัยผู้จัดสอบมีส่วนทำให้เกิดการทุจริตไม่ว่าด้วยเหตุใดจะถูกบอกเลิกสัญญาต้องรับผิดทางแพ่งทางอาญาและทางปกครอง สาม กรณีปรากฏข่าวการทุจริต สธ.จัดให้มีชุดเคลื่อนที่เร็วและประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด สี่ มาตรการอื่นๆเพิ่มเติม เช่น การซื้อ การดักฟังการสนทนาทางโทรศัพท์ และการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ในวันนี้เป็นการประชุมร่วมวางมาตรการ แล้วก็จะมีรายละเอียดในการดำเนินงานตั้งคณะทำงานในการสังเกตการณ์ที่ศูนย์สอบทั้ง สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยมีผู้แทนของหน่วยงานทั้ง หก หน่วย ในการตรวจกระบวนการตั้งแต่รับข้อสอบจนถึงวันตรวจข้อสอบเสร็จ ก็จะมีคณะกรรมการทั้ง สิบเอ็ด ศูนย์ ในการดูแลสังเกตการณ์ต่างๆ เราจะมีความมั่นใจว่าจะสามารถป้องกันการเรียกรับเงิน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้สมัครสอบ ซึ่งปัจจุบันมีถึง สี่แสนสามหมื่น กว่าคนทั่วประเทศนะครับ
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ซี พี Mission to Space
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ซี พี Mission to Space
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
ต้อนรับเข้าสู่กบาล Mission ไลลาวาสนานะคะ วันนี้มาตะลุยนะคะ เรียกว่าเป็นการบูรณาการระหว่างบ้านรัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชนสื่อมวลชนนะคะ วันนี้ก็เราต้องมาดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยนะคะ พื้นที่ที่วัดตโนดวันนี้นะคะ ได้รับผลกระทบจำนวนมาก เราก็เลยนำของเครื่องใช้มาร่วมให้กับพี่น้องประชาชนได้หุงหาอาหารนะคะ และวันนี้เนี่ยทางภาควัดเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพี่สุรเชษฐ์วันนี้เนี่ยนะคะ ท่านก็ได้มาพาพวกเรานะคะไปลงพื้นที่นะพี่เล็ก
อยากทราบว่าในภาพรวมของบางกรวยเนี่ยความเสียหายเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ชุมชนตโนด
เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีน้ำทะเลหนุนสูงมีพายุเข้าน้ำฝนตกมาจำนวนมากนะครับมีประชาชนที่ได้รับการเดือดร้อนนะครับจำนวนประมาณห้าสิบสี่หมู่บ้านชุมชนในส่วนของชุมชนวัดตโนดที่เราจะมาในวันนี้นะครับก็มีส่วนภาครัฐภาคเอกชนสื่อมวลชนวัดตโนดก็ร่วมบูรณาการกันนะครับแล้วก็มาแจกของให้กับชุมชนวัดตโนดที่ได้รับความเดือดร้อนประมาณเจ็ดสิบครัวเรือน
ท่านปลัดธวัชอยากจะพูดอะไรสักเล็กน้อยไหมเพราะว่านำทีมอสมาเต็มที่เลยนะคะวันนี้
ท่านนายอำเภอก็ได้สั่งการให้ทางปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็สมาชิกอสนะครับลงไปช่วยพื้นที่ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับประมาณต้นเดือนกันยานะครับเราก็ไปสำรวจตามชุมชนต่างๆไปแจกชุดยาสามัญประจำบ้านยาน้ำกัดเท้าเพื่อช่วยเหลือและก็ถ้าชุมชนไหนมีน้ำท่วมสูงเราก็จะประสานไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากั้นกระสอบทรายครับทำสะพานไม้ให้ชาวบ้านได้เดินนะครับซึ่งเราก็ได้ทำกิจกรรมอส ช่วยประชาชนอย่างต่อเนื่องในฤดู น้ำท่วมนี้ครับ
ค่ะเยี่ยมจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปลุยนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ขอบคุณมากนะอุตส่าห์มาเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
นะข้างในนอนไม่ได้
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ป้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจ
จ้า
ขอบคุณนะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะนึกว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครมา
ค่ะมีพวกเรามา
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณมากจ้ะ
มีพวกเรามามีพวกเรามานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง
จ้ะ
วันนี้คุณยายอยู่กันสองคนเหรอคะ
สวัสดีครับ
อยู่พี่ชายที่เอาเรือมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เอาของใส่เรือน่ะ
อ๋อ ใช่ไหมคะค่ะน้ำท่วมเป็นไงบ้างคะ
ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> สบายแต่ว่าไปไหนไม่
สบาย
ไปไหนไม่ได้
ได้นะคะ
ไปไหน
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะคุณยายอุ้ย
ครับ
พี่เล็กบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทุกคนมาใช้ห้องน้ำ
อ๋อ เพราะว่าเป็นบ้านเดียวที่ไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมห้อง่น้ำ
เป็นคน ใช
โอ้แล้วมีหนุ่มสองคน
โอ้โห มีทั้งปลัด มีทั้งนายอำเภอ อิจฉา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมงานเทศกาลไฟประดับสุดยิ่งใหญ่ ณ ศรัทธา Light Festival Winter Illumination สองพันยี่สิบหก ครั้งที่ แปด พร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ผ่านการจัดแสงไฟในโซน Light Memory รวงข้าวแผ่นดินทอง ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งรวงข้าวแผ่นดินทอง ความเจริญรุ่งเรืองบนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เต็มไปด้วยความรัก ความสามัคคี ภายใต้พระบารมี และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศรัทธาอุทยานไทย จังหวัดราชบุรี โดยในปีนี้ พี อี เอ เน้นการป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทศกาล ณ ศรัทธา Light Festival Winter Illumination สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานศิลปะการออกแบบให้เข้ากับหัตถกรรมท้องถิ่น และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เนรมิตพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งแสงและจินตนาการ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจต่อธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง โดยเลือกนำวัสดุที่มีอยู่แล้วมาพัฒนา ปรับปรุงผ่านกระบวนการออกแบบใหม่ และจัดแสดงเชิงสร้างสรรค์ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถชมความงดงามของไฟแสงสีเสียง ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เอาค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกับ Triple M Magazine Onair ได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้า สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ